เช็คอินนะคะ มาเช็คอิน
Which one lane?
22. On the screen as well, so.
Okay.
เข้าไปเลยจ้าในพัก
Yo, have a good time, girl. Free up on your mind. Let's get it on, let's get it on till the early morn, girl. It's all good, just turn
วิวสวยมาก เดินทางฟินแลนด์เอสโตเนียด้วยเรือสำราญนะคะ นี่เลย ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง แต่เรือนี้นะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เรือ ภายในเรือนะคะ มีซาวนงซาวน่าได้หมดเลย มีดิสโก้ด้วย เล่นเกม นี่ก็ play game อันนี้เล่นเกมได้นะคะ
Saa täältäkin juomista.
ฮะ
Saa täältäkin juomista. No se on.
Kahvia. Joo.
Entäs mikäs sun nimi on?
Mun nimi on Maanilhan se on. Hoho. Mä voisin vähän kertoa enemmän.
Mä lupasin, että me mentäis vähän niinku tutkimusretkelle kaikkien kanssa. Ootteko te mukana tutkimassa? Okei. Jos pitää semmonen niinku, että me mentäis niinku marssiten, mentäis vähän tutkimus. Ja sä voisit kertoa vaikka kertomuksen samalla.
ไปนู่น ฮะ นุสกะ ใส่อมไว้อะ แอลกอฮอล์ ใหญ่มากอันนี้ <laughs> วิกา อันนี้ใหญ่มาก 3,000 ยูโร ทำงาน2 เดือนอะได้ ของขายเยอะมากเลย แอลกอฮอล์ จิมบีม อันเนี้ย รสชาติคล้ายๆเหล้าขาวบ้านเราเนี่ย 41 ยูโร อันนี้ใหญ่มาก 99 ยูโร ดื่มได้นานมาก อันนี้จะเป็นแผนกเบียร์นะคะ คือของขายเต็มเลย ใหญ่มาก มีทั้งอาหาร อาหารแห้ง อันนี้ก็จะเป็นมุมอาหาร มีขนม มีเสื้อผ้าขาย ไปหมด เต็มไปหมดนะคะ อันนี้เป็นอาหารพวกไส้กรอก ลูกอม ลูกอมฟินแลนด์ ถ้าใครมาฟินแลนด์ต้องลองกินลูกอมฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวจะรู้รสชาติ <laughs> ว่าไม่อร่อย <laughs> ลูกอมฟินแลนด์อร่อยไหม <laughs> ไม่อร่อย <laughs> ไม่ เค็ม นี่ต้องลองแบบนี้ เนาะ เนี่ยต้องลองอันเนี้ย ซาลามิยากิ ขนม ป๊อปคอร์น นี่บนเรือนะคะ บนเรือมีขายหมดเลย ขนมมีพวกอะไรเงี้ย แต่ละเรือมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางเรือก็ตอนที่เรามาของไม่ค่อยเยอะ แต่อันเนี้ยเยอะอยู่นะ เจอแคบหมู แคบหมู 3 ยูโร แคบหมูบนเรือ ถุง ใส่ของหมูมินนะคะ สวยมากเลย2.90 ยูโร น่ารักอะ อันนี้จะเป็นน้ำหอมนะคะแผนกน้ำหอมเนาะ น้ำหอม ชาแนล อยากได้น้ำหอมใหม่